ความลับในรูปแบบเรื่องสั้น จำลองเหตุการณ์วันที่สองโจรบนป้ายประกาศก่อเหตุ
เฮ้ยลูกพี่ผมไม่ไหวแล้วอ่ะตั้งแต่ตกงานมาเงินจะเช่าห้องก็ยังแทบไม่มีต้องมาหลบฝนอยู่ใต้สะพานแบบเนี้ย
เออ เอ็งก็อย่าบ่นนักสิวะ ข้าเองก็กำลังหาทางอยู่เนี่ย
โหลูกพี่แล้วนั่นลูกพี่ไปเอาปืนพกมาจากไหนอ่ะเจ๋งว่ะ
ใช่ ในเมื่อได้มันมาแล้ว ข้าก็จะใช้มันให้เป็นประโยชน์ เอาล่ะ ถึงแล้ว หมอเนี่ยเป็นคนที่ขายกระสุนแบบลับๆในเมืองนี้ เอาล่ะพี่จัดมาให้หน่อย พวกผมมีงานใหญ่ต้องทำ ว่าไง เอ็งพร้อมจะลุยไหมคืนเนี้ย
พร้อมสิลูกพี่จะได้มีเงินมีทองขึ้นมาบ้างอ่ะ
ลงมือกันเลย ดึกมากแล้ว ไม่ค่อยจะมีคนผ่านไปผ่านมาเท่าไหร่
<laughs> ครับลูกพี่
เดี๋ยวเองโกยเงินในเคาน์เตอร์มันออกมาให้หมดเลยนะเว้ย ส่วนพนักงานแคชเชียร์ในร้าน ถ้าริดมากข้าจัดการเอง เฮ้ย ฟังนะเว้ย ถ้าไม่อยากเป็นอะไรก็ส่งเงินมาให้พวกข้า อย่านะ ฉันกลัวแล้ว ใจเย็นๆ เอ็งเข้าไปในเคาน์เตอร์มันเลย แล้วกวาดมาให้หมด
ยอดเลยลูกพี่อาจจะไม่เยอะเท่าปล้นธนาคารแต่ก็ต่อชีวิตไปได้นะเนี่ย
พวกคนเลว เดี๋ยวตำรวจต้องมาที่นี่แน่ พูดมากจริงเว้ย <laughs> เป็นยังไง หุบปากได้หรือยัง ถ้าแกยังปากเสียอีก เจอลูกซองแน่ แคทบัตเลอร์ รีบพาตำรวจมาเร็วๆ ฉันจะแย่อยู่แล้ว ตำรวจ บัดซบเอ้ย เผ่นก่อนเว้ย
ครับลูกพี่
หยุดนะพวกนาย
ลูกพี่พวกเราเข้ามาหลบในเนี้ยมันจะดีเหรอ
เอ็งอย่าตาขาวไปหน่อยเลย ดีสิวะ ในท่อระบายน้ำแบบเนี้ย พวกตำรวจมันคิดไม่ถึงแน่ๆ
แต่บรรยากาศมันไม่ค่อยดีนะลูกพี่
เลิกกลัว เลิกพูดมาก แล้วเอ็งก็มานับเงินกับข้าดีกว่า
เฮ้ยลูกพี่น้ำมันมาแรงขนาดเนี้ยมีหวังพวกเรา
แหมก็เรียกได้ว่าจบแบบหลอนๆเฉยเลยนะคะ อย่างที่แจ้งเมื่อต้นคลิปค่ะว่าเป็นเพียงข้อสันนิษฐานของพี่แตงกวาเองเท่านั้น แล้วน้องๆล่ะคะ คิดว่าสองโจรนี้เป็นใครกันแน่ในเมือง sakura สำหรับ FC ใหม่ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe รวมถึงกระดิ่งช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่แตงกวาด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย